มา เรามาต่อครับ เครื่องนะครับก็สาเขาเรียกว่าอะไรถูกพัฒนามาใน ช่วงคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบนะครับก็ประมาณ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม นะผมกี่นี้ผมลบไปแล้วนะประมาณนี้นะครับก็ร้อย ร้อยสี่สิบห้าปีที่แล้วนะครับ ก็เริ่มผลิตเห็นนะนำเครื่องจักรมาผลิตปั๊มชิ้นส่วนรถยนต์แล้วนะครับ นั่นหมายความว่าวิวัฒนาการเนี่ยเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับแล้วปั๊มเหรียญน่ะมันแค่สองหน้าเองง่ายมาก แล้วคุณคิดดูผลิตชิ้นส่วนรถยนต์นะโอ้โหยากยิ่งกว่าอีกนะผมบอกยากยิ่งกว่านะ นั่นหมายความว่าเทคโนโลยีหรือกระบวนการผลิตเนี่ยมันมีมาแล้วนะครับในเรื่องของการปั๊มเหรียญมีมานานแล้วนะครับ ปี เก้าสิบ เนี่ยผลิตชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์เนี่ยเห็นไหมในยุคนั้นนะครับโอ้เยอะแยะมากมายนะครับเนี่ยเฮริสันฟอร์ดอันนี้มีข้อมูลอยู่ในนี้ด้วยนะคุณไปดูในเรื่องของงานพวกนี้นะเนี่ย งานทำรถนะครับใน YouTube ก็มีอยู่นะ นะครับในยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ยคุณคิดเอากันเครื่องบินมันบินได้ไง ไอ้แค่ปั๊มเหรียญมันไม่ใช่เรื่องยากหรอกครับ โอเคไหมครับแสดงว่าเครื่องมีมานานแล้วนะครับเครื่องมันมีมานานแล้ว นะ อ่า ก็ถ้าคนมันไม่ เขาเรียกอะไรไม่ยอมรับใช่ไหมถ้าคนมันไม่ยอมรับนะครับมันก็จะ เป็นไงครับได้ดูกันแล้วนะครับในเรื่องของ ประวัติของเครื่องจักรนะครับจริงๆมันมีมานานแล้วนะครับมีมานานแล้วนะครับแต่ว่าในเรื่องของการบันทึกของบ้านเราเนี่ยมันไม่มีการจดบันทึกที่แน่ชัดแต่ทำไมโรงกษาปณ์มันมีเอามันเป็นของหลวงไงเขาก็เลยมีบันทึก คำถามถ้าคุณมีคุณได้บันทึกไว้ไหมล่ะใช่ป่ะของเอกชนของชาวบ้านหรืออะไรเนี่ยนะครับที่เขาเปิดรูปบริษัทเนี่ยผมว่าเขาก็ทำมานาน เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหลักฐานมันคือพระเครื่องที่เราเห็นอยู่นะครับปีพศมันถูกปั๊มไม่เห็นอยู่ แล้วจะบอกว่าไม่มีเครื่องปั๊มมันเป็นไปไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับคุณลองไปเสิร์ชหาข้อมูลนะครับมันทำให้เรา มั่นใจและมีความรู้นะครับเราอย่าเล่นพระด้วยหูครับผมพูดเสมอนะอย่าเล่นพระด้วยหูนะครับอ่าเราต้องศึกษาให้ลงลึกให้จริงจังนะครับเนี่ยเราเห็นเลยว่าเครื่องเนี่ยมันมีมานานแล้วนะครับแล้วเหรียญพระมันก็มีนะครับ ผมบอกว่า อะไรอ่ะบางคนบอกว่าก่อนสงครามโลกช่วงสงครามโลกไม่มีทางไม่มีเครื่องปั๊มเป็นไปไม่ได้ครับ <laughs> จะบอกจะทำแต่เหรียญหล่อผมไม่ใช่ครับเราก็เห็นพระแล้วเนาะว่า เออมันก็มันมันก็ไม่ใช่จริงๆอ่ะมันจะมาหล่อได้ไงเพราะดูจากพระแล้วน่าจะถอดพิมพ์จากเหรียญปั๊มมานะครับเป็นการทำเก๊นะนะครับเป็นการทำเก๊นะครับใครเล่นพระแนวไหนก็เล่นไปนะครับแต่ใครเชื่อผมคุณก็ปลอดภัยเอาง่ายๆคุณก็ปลอดภัยนะครับไม่งั้นคุณจะหมด